อ่า
ก็คือใช้อันนี้
อะไรเมเบลีน
ยังไม่เคยใช้เลย
มันแบบ ลิป
matte แต่ให้ความฉ่ำ
หวีฟาง หวีหาง
Love my world.
เอ อ
สวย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 
เข้าไปเมื่อก่อนนะ
เลิศป่ะพี่เมย์
Me too.
ฮะ
เลิศป่ะ เห็นเลย
I'm happy too.
รสจัด
สั่งอีกดีแบบกินร้อนๆ
พอแล้วสั่งลาบทอดมา
เลิศชอบกินจริงๆนะเนี่ยคราวแล้วก็สั่ง
很好吃。
ลาบทอดฮะ
อืม
대박
ลาบทอดที่อร่อยคืออันนี้ค่ะบ็อกช็อป
맛있 어 요.
บ็อกช็อปเหรอ
Love you too. Yay.
ที่เป็นคนลาวปะ
เขามีเหรอพี่เมย์ทำไมหนูไม่เห็น
รับผลไม้ไหมคะ Do you want some fruit? ไม่เหนื่อยค่ะวันนี้สนุกแล้วก็ happy มากๆเลยค่ะ หนูถ่าย เซตจึ้งๆไว้หลายเซตเลย วันนี้มีแม่ออสมากับพี่ตังโมมาช่วย พี่หมีภูมาช่วย
อ๋อ
เลยจึ้ง
ลูกแก้วอิ่มนะสั่งอะไรเพิ่มมะ โอ๊ตเอาสั่ง นะ คือแกกินเยอะเกิน
กินอะไรก็อร่อยเนาะ บางคนกินอะไรดูอร่อยหมดเลยอะ
หนูอะเคยบอกเมื่อก่อนบอกว่าเวลากินข้าวอย่ากินข้าวของแก้วสมมติว่าแบบไปทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่า
เอ้ยได้ค่ะจะกินเยอะๆเลย
ใช่ไหมแต่หนูชอบกินตามคนที่กินอร่อยอร่อย
คือ
แล้วมันจะรู้สึกว่า
จะกินเยอะเพราะว่าแฟนๆอยากให้กินเยอะนะคะ
กิน
ได้ค่ะค่ะ
แก้วกินอร่อยเนาะ ผลไม้ยังดูอร่อยเลยอะ
จริง
ก็แค่น้ำตา
เออ เราก็พลังเหลือ งานเย็นจะออกไหมเนี่ยพี่โบ๊ทไปงานต่อ
Hi 你好
ไป
ใช่ค่ะ เพิ่มวิตามินซีนะคะ
ดูนางงามเฉยๆ
เหรอเราไม่แต่งหน้าไม่ขึ้นหน้าหน่อยเหรอ
เออ
ขึ้นอยู่แต่ว่าเดี๋ยวสัก4 โมงก่อน
เราต้องออกไป
เรื่องมีอยู่ว่า
เสร็จงาน
ยังไม่รู้เลยว่าเขาปิดประตูกี่โมงไม่ต้องออกเพราะไปถึงที่นู่นน่าจะประมาณ 6
ก่อนเพิ่มวิตามินซีก็คือกินยำไปแล้วค่ะ ยำมาม่าทะเล
เราไปดูกับใคร
โมง 6 โมง
ใช่ค่ะ ทาเล็บแล้ว
ไปดูกับเพื่อนกับเธอ
จึ้ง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 
อืม น้องไปกับพี่หมีด้วย
ไม่มีต้องอยู่หน้าเซต
ตัวขาของ
ขออะไรดีครับแม่
หวีเบ้งดีกว่า
Yeah, shooting today. Today I'm shooting for something, but not filming or interview. Miss you too. แผลมีไปโดนประตูรถหนีบค่ะ แล้วก็ เปิดฝาปากกาแบบรวดเร็ว 我爱你 Love you too.
อันนี้มาคนเดียวนะครับ Yes, my finger is okay.
แซ่บไหม คือกินแซ่บเกิน
แซ่บแต่คือหวานมากเลยคือกินแซ่บ
เออมันแคนตาลูปหวาน
จริงค่ะ See you next week. Yay.
อร่อยนะมัน ยำอ่ะ
Thank you. ใช่บอกแล้วบอก
เหรอพี่เมย์
โอ้ย
แล้ว
จริง
เดี๋ยวกูรีบทำเร็ว
อยากไปอีท
แป๊บนึงแป๊บนึง
Don't eat.
เป็นแบบรสชาติครบเครื่องแล้วเผ็ด
จริงค่ะ
เชื่อเพราะว่าพี่เมย์กินหลายคำ เพราะปกติ
จริงจะหมดจานแล้วว่างง
พี่เมย์สองสามคำแล้วว่า
จริง
คือการันตีโดยเชฟเมย์นะคะ
ถ้าพี่เมย์กินหมดแสดงว่าเชื่อต้องตามจ้า
นั่น
จริง เชื่อนี่ว่ายำหมูยอเด็ดมากต่อให้อืดต่อให้เซ็งก็ตาม เพราะมาม่านี่คือเซ็ง
เหมือนเขาใช้มาม่าที่เป็นมาม่าหมูสับเลยนะ
Thank you สีดำจ้า พี่เมย์กินแล้วใช่ไหม
กำลังปั้นเส้น ยังในลูกเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อ
ว้ายสองเส้นนั้นมาแล้ว
คุยขบ
ขอนิดนึงนะ
เล่มเหรอ
Don't worry, I'm not hurt นะ
กลับไปเป็นทรงแรกเหรอ กลับไปเป็นทรงแรกป่ะ
โอ๊ยแต่มึงหาของไม่เจอ
กลับมาเป็นโซแรก
คนไหนเอาอะไรครับแม่ เวลา ปัญหาเป็นทรงแรก
อร่อย
เหมือนเริ่มใหม่
เริ่มใหม่
อ๋อสับปะรดเหรอ
หนู จับขนตา
อ๋อ
หรือว่ามันควรจะซิ่ง
I had so much fun today.
โคตรซิ่งโคตรวิ่ง
วันนี้สนุกมากค่ะ แต่ว่า
เนี่ยถ้าสมมติอันนี้ขึ้นเลย
ตื่นตั้งแต่ตี 5
เลิศปะ
I woke up at 5 a.m.
ขึ้นก็เลิศ
ไม่ขอมาออกดีกว่า
But still I have a lot of energy.
ได้ได้ได้
ลิปออยไม่มีสี
พี่อันดา is not here today นะคะ Today is Lookkaew's work.
เฮ้ย มีอันนี้กับลิปเหลือง
เอาไม่มีสีเอาไม่มีสีเลย
Only ลูกแก้ว here.
เอาอันนี้ดีกว่า
วันนี้มีแค่ลูกแก้วนะคะ
จะทำจะแค่แตะเฉยๆไม่อยากใช้
ปาดให้มันจะอยู่ กาว เขาไลฟ์อยู่นะ
โอ้ย มันจึ้ง อืม อืม Can you speak Chinese? 一点点วันนี้ไม่ได้เป็นเงาะน้อยค่ะ นี่ทรงอะไรดีคะ
ทรงหวาน
ทรงหวาน ที่ไม่ใช่ทรงวาด Thank you. Hi hi. Yeah, see you again. Yes, pineapple delicious. Thai fruit very delicious. Mabuhay.
เนาะเจ๊โบ
หลุด
นี่มีโอ่ง
ก็เจไม่ติดจีบไหวอ่ะ
นี่
Hello Malaysian fan. Mahal kita aku cinta kamu.
ไม่กินตังค์สวย
你好。I can give you all. Yes, Mahagida.
ถ้าหนูจะผ่านมาของพี่มี
ได
Thank you.
้
你可爱นะ
อืม
You too, you have to drink a lot of water.
เดี๋ยวใช้เป็นไฮไลท์ตก
กิน
What is my favorite food?
แทนนะตัว ค่ะ
ชอบสีอะไรคะแม่
ดู
So many, but I would say
ได้ นะ
seafood is my favorite.
ตัวสองแล้วนะ สองมันก็ด่างแล้ว
No, today I have one work นะคะ
มันจะ กินสปอร์ตอะไรอะสด มันจะแบบ ผมมันไม่แห้ง
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าถ้าทันก็อาจจะไปอีกงานหนึ่งค่ะ แต่ว่าต้องขอดูก่อนนะคะ เพราะว่าเสร็จตอนเย็นนู่นเลย I will finish the work like almost evening,
สเปรย์ครับ
so I'm not sure if I can go to another work on time. พี่เมย์แอบแซบพี่ฟงบอก พี่เมย์ทำงานอยู่ นี่ฟงลูกแก้วอยู่กับพี่ออสด้วยนะ พี่ฟงเขาเป็นลูกโลกแล้วค่ะแม่นี่ <laughs> ใช่ครับ today only LK ลูกเขอ
ลูกเขา很漂亮吗
เออเห็นพี่เลี่ยงเห็นพี่เลี่ยง
很漂亮吗很漂亮吗
<laughs> จริงค่ะ มีแม่แม่แม่ช่วยเสกหนู นะ
No, she always beautiful,
เออ
beautiful.
Thank you ครับ
Hope to see you all guys in real.
Yeah.
Yeah.
อืม Where is พี่อันได I think in your heart นะ Only me here today eating fruit. สวัสดีค่ะพี่พี่ สวัสดีค่ะพี่ฝ้าย
ป้ายเราเหรอ
ใช่
ว้ายป้ายตีแบตกัน
จริงค่ะแม่สุดยอดอ้าวพี่ฝ้ายแม่ออสชวนไปตีแบดแล้วนะ
คือฝ้ายไม่ต้องไปเดี๋ยวพี่จะไปตีกับน้องชายฝ้ายนี่แหละ
อุ๊ย
เดี๋ยว ฝ้ายตีไม่เก่งอ่ะ
พอกิน
เหินเพี้ยวเรียกมา
อืม
If เหินเพี้ยวเรียก you can send the heart give look at for heart
ชื่อ
Yes.
เขาจอเขาใจเหรอ
ชินชาว มาฮากิตาโกไกโอ
ได้ค่ะ
พี่ฝ้ายส่งอีโมจิหัวเราะอ่ะร้องไห้ Can you teach me how to flirt? Well, I'm not really good at flirting.
เดี๋ยวพี่กดได้มั้ง
Yes, my hand's okay. Look her in our heart. You too. Love you too.
ใครสั่งน้ำพี่เมย์ป่ะคะ
ไม่อ๋อไปสั่งน้ำเปล่าไว้ให้ น้ำเปล่าแบบเย็น
คือชุดต่อไปก็จะมีความรัดรูปนิดนึงนะคะ แต่เดี๋ยวให้เป็นเรื่องของอนาคตในการเขมว เป็นกำลังใจให้นะ สาวเกาหลีเหรอคะ ให้เธอขอบคุณค่ะพี่เมย์ Love you too. What are you doing?
พอแล้วนะ ไปเลย
อืมไม่ชี้ไม่ชี้
Do I prefer being Kim or Gyoza or be my girlfriend? I think the best choice is being your girlfriend นะ Enjoy. Miss you too.
หลังห้องน้
Oh, look how Indonesia said many look low order our jacket. Thank you, princess. Thank you too. It's cool.
ำมันจะมี
It's very cool jacket and I wore it today. It's in my bag now. Yep.
พี่เมย์บอก อร่อยพี่เหรอ
Dressing up? Where to where? You going to somewhere?
แต่พี่เมย์กินหมด
มีใครรถตล1411ไหมคะ
อืม
ไม่มี
ที่มาเป็น
ไม่มีค่ะ
พวกกดแล้วก็
หนึ่งสี่
ตอแหลค่ะ
ถูก
จบตอแหลค่ะ จบเลย ตอรอค่ะ ตลกหรือเปล่าตลกละ
ฝากไว้ไหมครับครับครับเดี๋ยวมันหมด
ตลอดอีกละ
ตลอด
ก็ให้หนูกินแล้วด้วย
ตะเลิด
ว้าย
ชื่นใจมาก
อ่ะมีใครให้อีกไหมเออตาอะไร
โอนยองมาก
ตะลุย
ตาลึง วันนี้สวยตะลึง
ตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึงตะลึงตึงตึ
จบ อุ้ยพี่โนแบบเหลือ
ตลาด
เชื่อแล้ว
ขอบคุณนะคะแบบอนันต์กมล Love you too. โรแมนติกอะเข้ามาบอกรักกันเลยเหรอเนี่ย เข้ามาก็บอกรักกันเลยเหรอ
ถ้าถามงานเย็นนะ เตรียม แล้ว
Thank you.
ลงงาน4 โมง
เออ
ถ่ายรูป
I finished eating.
สว่างไม่มาสิวันเนี้ยหน่อย
น้อยอะ
Will you do any horror or any thriller?
อืม พี่ว่าแป๊บนึง
I'm interested to do it.
ทำไหม คืนนี้ก็ซื้อของ
อุ้ย
Thank you.
ไปเปลี่ยนชุดก่อนก็ได้ลูกเดี๋ยวค่อยมาหวีผม
ได้ค่ะ
ขอหนีบขนตาก่อนได้ไหม
ใกล้จะไปแล้วนะ
ได้สิ
แล้วค่อยเปลี่ยนชุด
ได้ค่ะ
ขอมีช่อง
เออ เอาผมไว้ข้างหน้าฝั่งนี้นะเอ้ยเอาผมไว้หน้าฝั่งเดียว
Yep, I will be more careful. Love you too.
เบาๆพอ
แก้วกับสีส้มก็สวยนะ
สวยยัง
แต่ว่าผมช่วยหน้าไง
อื
วายแรงมาก
ม
นี่ทำผมธรรมดามากเลยนะครับแม่
อันนี้เป็นทรงแบบ ธรรมดา
ทรง
ทรงสร้าง
ใช่ไหม
ธรรมดา
กะโหลกใหม่
คือตื่นนอนมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย
คิดถึงเหมือนกันนะคะ
ทรงสร้างกะโหลกใหม่
เป็นอุบัติเหตุนะคะเรียกประกันด่วน จบ
รถชน
Thank you.
รถชนนะ
ไว้ไว้ไว้
Hi, LK Indonesia can a jacket been shipped internationally? I think so. So you can contact to Lookkaew Indonesia.
สวยยังมายัง
Thank you. Not hurt anymore. Don't worry. It's fine.
อืม พอ
มา กี่โมงแล้วอะ โอ้ย
เออเออเออ เราก็หาทำเนาะ
เออ ก็ดูอยู่เออ นี่แหละนี่แหละ
ป๊าด
โคจะฝอ โซโฮ
เออสวัสดีค่ะพี่โต ทำงานหนูทำงานตลอดเลยอาจจะตอบพี่ ช้านิดนึงนะคะ
ตัวจ่าขอกิฟหนึ่งตัว
ขออภัย
ได้ค่ะ
ขออภัยค่ะ可爱你也可爱
หนึ่งตัว
สวัสดีครับ
แขก ไม่ได้อ่ะ
เหรอ
ติด บุญ
I'm glad that you're happy and I'm glad that you laugh. You knew it?
สอง สาม
Wow.
แล้วหัวกูบุบ
เจ็บ
พี่บนหัวบุบเลย
เออเห็นไหมล่ะ กลับมาแล้วโคตรเก่ง
บู
ขอบคุณค่ะ <laughs> Thank you. I like your smile
จบ
จบ
too.
เก็บขนตาเก็บขนตาเก็บขนตา
โอเคค่ะ
เจ้าสาวกำลังเปลี่ยนชุดค่ะ
ไปเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยน
เปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุมนะคะ
อะไรอะ เป็นงานถ่าย MV วิดีโอลุคสีฟ้าแบบไฮโซ อะไรวะ วิดีโออะไร วิดีโอ
วิดีโอรีวไง รีวอีที่มันเป็นวิดีโอแนวตั้งอ่ะตอกอ่ะ เออ เปลี่ยนแบบพี่หมีพี่ว่าอยากได้แบบ feel แบบซิ่งแบบ
อะไร
ข้างเนี้ย
คือเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนผมไง
ไม่เปลี่ยน
ไม่ใช่หมายถึงผมโบ๊ทอ่ะ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะเจอกัน
โหหมีภูไม่ทำผมให้โบ๊ทเลยวันเนี้ยน้อยเกิน
เธอเป็นแฟนฉันแล้วฉันนั้นเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็นของฉัน ที่เธอ ไป
กินข้าวไหม กินข้าวไหม
กินเลย
หรือกินก่อนนะ
อืม
ปีนข้าวสิลูกหมดแล้วนี่ เหลือจับหน้าเซ็นใช่ไหม
เหลือลูกแก้วเลย อ่า
สวยมาก Hi love you Hi สวยมากที่สุด
อืม
กุหลาบพันดอก
อืม
I not blink
Thank you love you too
น่ารักเกิน
อืมมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย
แก้วอะไรไม่ไหนนะ ใน TikTok
ลูกแก้วสวยสุด
ในไอจีอะค่ะ
ตรงไหนก็น่ารัก
โอ้โห
Hello love you too นี่คุณแม่ยืนอยู่เนี่ยคุณแม่มองเห็นนะคุณแม่สายตายาว Hola
โอลายูนิเวอร์แซลเหรอ
สวยที่สุด น่ารักมากก็ไข่ล้านตัว
อื
Hello from Philippines ฟินแลนด์ทำไมสวย
ม กินมังทุกอย่าง
Our Princess รอยยิ้มสดใสมากเลยครับสวัสดีค่ะฮัลโหล คนสวยของลูกโลกน่ารักเท่าโลก
อะไร
จึงจึงจึง Thank you
เครื่องดื้อ
ไหนใครมีบัตรคอนเสิร์ตบ้างอันดาลูกแก้ว
นั่น
วายตื่นเต้นกันนะ
อืม
ลูกโลกอยากเห็นอะไรบ้างเนาะ อยากเห็นอะไรกันนะ มีอะไรอยากเห็นไหม ไหนลองเมาส์มอยสิ What you need to see
The list มาตู้มา
in her the first concert with Anda what show what the style and what look we will prepare and for your all ลูกโลกนะครับ
นั่นสิแต่งลุคไหนดีตอนนี้ยังแบบคิดไว้อยู่นะคะ
เสนอมาสิ
มีอะไรก็คือ
ไหนลองเล่าสิ
ต้องบอกแม่ออดแล้วเดี๋ยวแม่ออดเสกให้
มีค่ะ
มี
ตื่น
ตื่นเต้นเก
ค่ะตื่นเต้น
เต้น
ิน เธอเป็นคนเก่งมากนะเธอกดได้เนี่ย ได้ทั้งทีมหน้าจอแล้วก็ทีมแบบว่าที่มีบัตรเลยนะ ปีหน้า Impact เลยไหมล่ะ หรือราชมัง
ราชมังเลย
อุ้ย
ไปไหม
ไป
เออ
เราต้องไป let's go
ลุคไหนก็สวยนั่นเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
อืม
ลองนึกหน่อยช่วยนึกหน่อยสิอยากเห็นอะไรกัน Cute เซ็กซี่ cool chic อยากเห็นลูกแก้วบินบินได้ว้ายสปอนเซอร์
ยังไงดีคะ
ไฮโดรลิกเข้าด่วนเพราะเอิญค่อนข้างกลัวความสูง ตีลังกาไหมล่ะแปดตลบ ปับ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 
ก็คือได้รอบเดียวนะคะในชีวิต
เซ็กซี่ไปเลย ลูกโลกอนุญาตให้เซ็กซี่เหรอฮะ
โอ้ นั่นสิ
แค่ลูกแก้วเซ็กซี่ เซ็กซี่แค่ไหน
เปิดนิดเปิดหน่อยก็ให้ปิดเสื้อแล้ว
เหรอเอาละเอาละเอาละ
อืม ดูเขาพูด
ว้ายทุกคนอยากเซ็กซี่อ่ะลูกแก้ว
อืม
ตาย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  Baby say เหรอ Baby I know ได้ไหม
อุ้ย เอ้ย
น้ำตกเลยเหรอ
แม่ ปาดเหงื่อแล้วนะ
พี่ออสไอโนเทีย ก็คือว่าไม่ต้อง 30 วันละ
อืม เห็นปะ
แต่ว่าอันเนี้ยเขาอะตอนเนี้ยเอกสารถึงบัญชีแล้วปกติบัญชีใช้เวลา7 วัน
ได้สิค่ะ
แล้วเดี๋ยวเขาจะแจ้งวันมาให้อีกทีว่าจะได้รับวันไหน
ได้เลย ให้เขาคุยกับน้องพี่เลยค่ะ พี่ไม่อยู่
This is you I'm about to go นะ
ไม่เห็นมาคุยกับเขามันขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปหมด เซ็กซี่ลูกแก้ว คนเขาอยากเห็นเธอเซ็กซี่
คนอยากเห็นเซ็กซี่นะ
เอาอย่างนี้แหละนี่แหละ in the water
Sexy naughty bitchy me
เฮ้
เกิดทันหรือเปล่า
นี่ คิดหนักแล้วอยากเห็นก็อยากห่วงก็ห่วงเห็นไหมสุดท้ายก็กลับมาห่วงเนี่ย
ห่วงก็ห่วง
เอาไงดีอ่ะ ตื่นเต้นแล้วเนี่ย Take care of yourself so pretty. Hello from Poland. Wow, this is from Europe เหรอ
นี่
Wow. Hope to see you
อนุญาตเป็นกรณีพิเศษเซ็กซี่ได้
ลูกโลก in Europe สงสัยคนที่อนุญาตแล้วคือบัตรหน้าสุด
ไม่นะ ไม่นะห่วงค่ะ
Maybe sweet อะไรเนาะ Maybe harder
โด
ซ้อมไปก่อน
ซ้อมเลย เจอแน่
ก็คือใน
ดูพี่ออฟเต้นไปก่อนนะ
ฮะ
แล้วก็จิตเอาเป็นหน้าลูกแก้วแปะไว้อย่างงี้
เออ
ไม่แล้วอยากจะเซ็กซี่แค่ไหน อยากเซ็กซี่แค่ไหนเอาไปไป คือตอนนี้ FC คือเสียวหมดแล้วคือจริง เซฟด้วย
ก็ในคอนนะคะจะมีแม่ออสแล้วก็พี่เมย์ water water
ไม่
เมลอนค่ะ เจอซิงเกิลใหม่ซิงเกิลสดๆฉัน
ฟังนะ ถ้ามีพี่ออสนะก็คือเซฟบ้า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 แน่นอนลูกทุ่งแน่นอน
เจอฉันเมลอน ซิงเกิลฉันเอง
ยายแลมเจอแน่ เจอยายแลมแน่
ยายแรม เป็นยายแรมเมเล่นะคะ
ถ้าเยายแรมเจอพี่เมย์เลย
ออกปุ๊บออกปุ๊บขำเลยออกปุ๊บขำ
เมดเล่แบบ finale
จริงไม่ขายสวยค่ะ ไม่มีใครทำ
ไม่ทำอะไรก็ได้แต่ว่าแบบแฟนๆลูกแก้วก็ต้องแบบว่า จอยนะลุกขึ้นเต้นนะไม่ใช่ถ่ายวิดีโอกันอย่างเดียวนะ
จริง
นั่นสิ
เออหรือเรามี part ไหม everyone keep your phone อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็เต้นกับเรา
ไม่ได้ค่ะ
คือเมื่อไหร่ที่เพลงไงแหละคืนให้เก็บโทรศัพท์ จบ
ให้เซ็กซี่ไปเลย1 นาที1 นาทีทำอะไรอ่ะปับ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 หมดแล้ว
จบ 28จบละ
มันมีเพลงอะไรนะที่เต้นอย่างเงี้ย
ยายแหลมเงี้ย
ไม่ใช่มันจะมีเพลงที่เขาเต้นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
คุณนะคะ
อืมใช่ใช่ที่เขากำลังเต้น
Why rock star you may rock star hey you ให้
ก็ต้องใส่วิกนิดนึง
หรอ
หรือไม่ก็ตัดผมไปเลย
อืม อยากให้ทำเยอะไปหมด beautiful baby เอาไม่ยาก
Thank you
ผมจะปวด
เอ๊ะสรุปเขาไม่ได้ชมหนูชมแม่ออส
น้องพี่ออน
เอาละ
อยากเห็นตีลังกาเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ปัน
ตีลังกากลับหลัง
ปั่นมาก
เสร็จแล้วค่ะ
ไป
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เปลี่ยนชุด
น้อง
ลูกโลกขอไปแต่งตัวก่อนนะ
วี
แล้วก็ไปทำงานต่อแล้วนะคะ Thank you so much. See you. Love you. Enjoy your day and drink a lot of water. Eat delicious food นะ Thank you. คุณเบอร์ต้า
โมยลืมดู ผิว ซับชุดให้พี่เขาหน่อย